ครับพี่น้องปองปัด FC เสี่ยบอยสุขุสุขคนนะครับเนาะ วันนี้เสี่ยบอยได้พามาดูครับ บ้านครับบ้านน็อคดาวน์ครับอุ้ยหลังไงครับหลังไงครับไงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อ
นี่ครับ ครับ ครับ
โอ้หลังนี้ขึ้นไงนะครับหลายมันได้ครับหลังอันนี้
ตัวนี้200,000ครับ
200,000ครับป๊าดหลังไงนะครับเนาะกูหลังเอ้าหลังคานี่ถ้าเขาบ่มักแบบจังซี่เขาเปลี่ยนใหม่ได้บ่
ได้ครับ
โอ้แต่ว่าเขามันถือมันแพงบ่ราคาเดียวกันบ่หรือเขาจะเปลี่ยนเป็นหลังคาใหม่
ราคาเดียวกันครับราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน โอ้แต่ว่าถ้าเขาเปลี่ยนหลังคาแล้วมันจะหัวบ่หรือจังไหน
หลังคาครับแม่นเปลี่ยนมันก็ต้องใส่สีอื่นขึ้นไปครับ
ใส่สีอื่น
ครับสีลับหมูสีน้ำตาลนี่สีครับสีแดงนี่
โอ้ มันขึ้นอยู่กับสีแล้วแต่สีเขาเปลี่ยนแต่ถ้าอันที่ผมมาเปลี่ยนเนี่ยคือเขาเอาอยากเอาไม้ใส่จังสิ
ครับ เขาไม่ใส่มันหัวนี่ครับ
มันหัวบ่
ครับมันหัวมันเขาจะบนิยมในบ้านนกดาว
เขา บริยมในบ้านนอกดาวโอ้เขามักจะแบบนี้เนาะใส่แบบนี้
ครับ บ่ครับ ครับ
นะครับก็โอ้ยไง อ่ะไปครับเดี๋ยวเบิ้งข้างในพี่น้องครับไปเบิ้งข้างในพาชมข้างใน
มาครับมาเบิ่ง เดี๋ยวเอามือออกนะ
นี่ครับหลังละ200,000นี่
ไป
ไปข้างในครับ เป็นกำลังเฮ็ดอยู่ครับ
ท่านเดียว
ขออนุญาตถ่ายนะครับเฮ็ดอีหยังครับอันนี้นะอีหยังเขาเอื่นว่านี่เองครับ
ไล่ครับไล่ไทย
ลายไทยอันนี้เอามาแซงข้างนี่วะครับใส่เปลี่ยนแล้วนี่เนาะโอ้ครับบางข้างครับโอ้ยไงใส่ข้างหน้าครับ
ครับ ครับ ครับ
โอ้ยเดินไฟให้พร้อมเรียบร้อยไปเลย
ครับเรียบร้อยทุกอย่างครับ
โอ้
มีไฟประตูเลื่อนครับประตูเลื่อน
ไอประตูแบบนี้ถ้าบ่มักจังสีเด้ถ้าเฮาไปเฮ็ดเอาเปลี่ยนบางนี้ใส่กระจกสีเด้
ได้ครับโมเดล
แม่นบ่
เขาเรียกว่าประตูลายโมเดล
โอ้ประตูลายโมเดิร์น
ครับตัวนี้เขาเรียกว่าประตูลายลูกฟักครับ
บ่โอ้มันเหลือแต่ลายมันเนาะแล้วแต่เขาสามารถพลิกเปลี่ยนได้บัดอยู่ในนี่
ครับ ครับเป็นลาย ได้ครับได้เลยครับมัก้ไล่ไหนครับประตูโมเดลประตูแบบกระจกลูกมิเนียมก็ได้ครับ
โอ เนาะ เลือกถ้าบอกกันเลือกแต่งบเนาะ เอาจนงบถึงกันสิได้เบิดแล้วเขามักได้ประเทศได้เบิดครับ ครับเนาะอ่ะเบิดข้างในครับ โอ้ย เขาอยู่ข้างในเนี่ยเขาสามารถเอาใส่เตียงได้6 ฟุตหรือ5 ฟุตข้างในเนี่ย
6 ฟุตครับ
6 ฟุต
ครับ
6 ฟุตสิพอดีเนาะมีตู้เสื้อผ้าจะมีตู้เย็นก็ใส่ได้
มีตู้เสื้อผ้าใช่ได้ครับ
โอ้
สามารถติดแอร์ได้เพราะว่าติดซอยกันความร้อน
เอ๋บุหัวออกไปยังไง
ครับบอกว่าครับซับสองกันนี่ครับคือนี่ครับ
ซับสองชั้นแล้ว ใช่ครับ
ตัวนี้ที่ยังซับไปแล้วนี่ด้านนอกนี่ครับนี่ด้านในครับ
โอ้ด้านนอกอันนี้ด้านใน
ครับมีสองด้าน
โอ้เขาจะใส่ซับเข้าไปอีกโอ้
นี่ครับซับแล้วครับตัวนี้ซับตัวนี้นี่หนึ่งด้านนี่สองด้านครับ
ตัวนี้ซับแล้ว โอ้
เพราะว่าเขาเรียกว่าบุในครับด้วยไม้จริง เป็นไม้เนื้อแข็งครับนี่ครับ
บัดนี้เขา มันงามแล้วเขาก็จะพ่นสีลงไปมันสิเหลื่อมไปน้ำกันเลยโอ
ครับพ่นสีทับครับ ครับใส่แลกเกอร์
้ ไม่อันนี้อัน มันเก่าแล้วเนาะมันบ่ยืดบ่หยังเลยมันหดแล้วมันอิ่มเต็มตัวแล้ว
บอครับไม่เพี้ยนเก่าครับ ครับอิ่มเต็มตัวอยู่แล้วครับ
โอ้ มันอิ่มเต็มตัวแล้วอย่างนี้เนาะ
ครับตัวยันหุ่นยันปวกบ่มีครับ
บ่ย่านปวกแท้สิบ่กินแล้วมันแข็งแล้วมันเก่าล่ะ
บอครับมันแข็งครับมันเรือตะแกนน่ะ
โอ้คุณกับเป็นจังซี่เนาะทั้งเครื่องกับคูสิเบิดอันเขาจะใส่อันหลอดไฟเนาะมันจังสิงาม
ครับใส่รอดาวไล่
โอ้ครับครับ
ตัวนี้ก็ติดตู้โคสเมอร์ให้ความเรียบร้อย
โอ
ครบเสร็จ้
มีครบทุกอย่างตัวนี้ดูนะ อันนี้หน้าต่างถ้ามักเขาใส่กระจกก็ได้คือกันครับใส่ซีบ่มัก
ได้คือกันครับ มักแบบใดก็ได้สร้างได้เบิด
แต่ว่าแบบนี้มันก็สิมีซิดดีเนาะมันเดี๋ยวมันบ่ซ่องเข้า
ครับแบบนี้มันก็อยู่กับการตรงไห้ตรงหน้า
ตรงไห้ตรงหน้าแต่ถ้าเขาไปเฮ็ดอยู่ในกลางบ้านเฮ็ดเนี่ยอันนี้เขาก็สิใส่กระจก
ใส่กระจก
มันจังสีงาม
ครับสวยงาม้
โอ แล้วแต่ผู้มักแต่มันก็บ่ฮ้อนแล้วเนาะเขาก็เปิดไว้ถ้าใส่แบบนี้ตามห้องตรงหน้าก็สิดีคือกันมันอันตรายมันเป็นกระจกหามันถือเงแสงมันถือแสงง่าย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ประตูอันทั้งจังได
ตัวนี้เพิ่นทั้ง
ตัวใส่ห้องน้ำบ่
ครับเขาหลังนี้เพิ่นจะไปต่อห้องครัวครับ
โอ้เขาจะต่อห้องครัว
ครับหลังนี้ต่อห้องครัว
หรือบางคนถ้าเขาอยู่ในห้องน้ำเขาก็สามารถต่อทำเป็นห้องน้ำได้
ทำเป็นห้องน้ำได้
โอ
จะทำเป็นด้านหลังก็ได้ครับ
้ โอ้ การเคลื่อนย้ายเนี่ยเขาใส่จังไหนไปจังไหน
แต่รถบรรทุก
ใส่รถบรรทุก
ครับ
รถนี่รถของเขาเองเลยบอก
รถของผมเองครับ
โอ้ได้ภาพไปเบิ้งเนี่ยนะจะเป็นไหนข้างไหนปะ
เบิ้งรถดีกว่า
เดี๋ยวเบิ้งรถเบิ้งรถ
มาครับมาลองเบิ้ง
เบิ้งรถ
มาครับมา
มาเบิ้งครับโอ้ยคนละครับ
นี่ครับงานสร้างผม
สวยงามโอ้อันนี้คือพ่นแล้วนะพ่น
อันนี้ครับสีพื้นครับ
สีพื้นซื่อๆนะไม่ใช่สีจริง
ครับผม
โอ้ นี่ทำแบบนี้เนาะ โอ้จากประสบการณ์เฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ครับ
ครับ10 ปีครับ
10 ปีครับป๊อดเฮ็ดมา10 ปีเลยครับเนาะ โอ้เขาสิใส่รถอันนี้ขนย้าย
นะครับรถบรรทุก
โอ้รถบรรทุกครับแต่รถบรรทุกขนย้ายครับรถคนเองครับดูงานเพื่อนนี่ละ
บ้านผมก็ใส่เอง
โอ้ นี่ครับบ้าน นี่ครับนำมาเบิ่งครับ โอ้นี่ครับ
ครับฮีโน่ FC 9J
โอ้นี่รถบรรทุกฮีโน่ FC 9J คนละใช้รถคันนี้แหละครับขนไปเนาะครับนี่ครับรถคนไป
เอาคนนี้ไปเลย ราคา1,700,000นะครับ
รถนี่เขาก็จะเอาเงื่อนตัวนั้นตั้งใช้ตรงนี้เห็นบ่
ครับตั้งนี้ครับว่าลองยกครับ
ใส่ล้อยกเครื่องหลักเอารถถอยเข่า
ครับยกครับ ขับรถไฟเขา
โอ้ อันนี้เพื่อจะของมันนี่
ครับถ้าเจ้าของทำ
โอ้เงินจ้างกันสิงามธรรมดาได้เงินจ้างกันให้งาม
วันนี้
โอ้ ถ้าเป็นเฮือนหลังนี้ถ้ามันประเมินราคาที่เขาสมบัติถ้าลูกค้ามากนี่ประมาณหลายไปไหนครับหลังนี้เนี่ย
ด้าน 3ครับ
1.3 ล้าน
ครับ72 ตาราง
72 ตารางครับ1.3 ล้านครับบ้านหลังนี้นะครับเนาะ ครับหลังนี้ โอ้ สวยครับสวยสวย มันจางโอ้ดอก หลังไงครับเพื่อนจาง1.3 ล้านครับ ถ้าหลังนี้ประมาณ1.3 ล้านครับถ้า FC ชอบแบบนี้เนาะประมาณ1.3 ล้านบาท1,300,000 เหรอ นี่ ครับเครื่องมือเครื่องจักรเปิดไว้ครับอยู่นั่นนี่ ครับ แต่ว่าที่ว่าทำนี่ก็คือได้รับใบอนุญาตอะไรเบ็ดเสร็จหมด
ครับ
ถูกต้องตามภาษีครับไม้ที่เอามาเนี่ยกันนะ
นี่ไป ครับใบอนุญาตค้าของเก่าครับใบอนุญาตค้าของเก่า
ใบอนุญาตค้าของเก่าเนาะเขาก็มาแปลง
ครับ มาแปลงครับ
ใหม่เก่า ประยุกต์
ครับประยุกต์ ครับ
บ้านเพิ่น
ครับบานประตูหน้าต่างทำเองครับ
ทำเองหมด
ทำด้วยมือครับไม่ได้สั่งจากโรงงานมาทำจากไม้เก่าทุกชิ้นครับ
ชิ้น
ครับ
ไม่ได้
ยกเว้นหลังคากับตะปูที่เป็นเหล็กครับ
ราคา เขาเฮ็ดบ่ได้เนาะ
ทำเป็นมาได้ครับ
เขาเฮ็ดบ่ได้เขาต้องไปซื้อเพิ่นราคากับตะปูเท่านั้นล่ะ
ครับครับ อย่างบานประตูหน้าต่างนี่ครับ
กับเครื่องมือเท่านั้นเบิดเขาเฮ็ดเองเบิด
ผลิตจากไม้เก่าครับทุกชิ้นเลยครับนี่สังเกตรอยตะปูครับมีรอยตะปูครับผลิตจากไม้เก่าจะมีรอยตะปู
โอ้ ถ้ามีตะปูน่ะคือไม้เก่า
ไม้เก่าครับมีรอยตะปูครับสังเกตเลยไม่มีไม้ใหม่ทุกชิ้นมีแต่ไม้เก่าอยู่ตัว
อ๋อ เนาะแต่เขาใส่ไม้ไปนี่มันแตกเลยมันโหดเขาเนาะ
มันหด ครับมันหดครับนี่เป็นไม้เก่าครับ
โอ้ สมัยเก่าครับ
ครับนี่ไม้เก่าแข็งๆครับ
ดังปอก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  โอ
รับป้ระกันคุณภาพ1 ปีเต็ม
อันสีผมมาอยู่บางอย่างนี่มันพ่นมันบ่แม่นสีจริง
ครับสีรองพื้น
สีรองพื้นถ้าใส่สีจริงนี่สีงามกว่านี้
ครับผม ครับ
โอ
อะไรครับ
้ ครับ
นี่ครับนี่ครับเฮียครับ
นี่อันนี้เจ้าของมาโอ้นี่ครับขออนุญาตถ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้าครับนี่
ครับลูกค้าจะมาจองบ้าน
ลูกค้าเขาจะมาอยู่บ้านครับ
ครับจะมาจองบ้าน
อยู่บ้านไหมครับนี่ ลูกค้าเพิ่นครับในบ้านเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเนี่ยมาให้นั่งก่อน
เอา
เดี๋ยว
ภายในครับกว้างครับ บรรยากาศครับข้างในเนาะ เดี๋ยวจะไทยเบิ้ง โอ้สียังไม่ได้แห้งครับสียังไม่ได้แห้ง แต่ว่าแค่สีรองพื้นยังไม่ได้แม่สีจริงถ้าเป็นตัวสีจริงมันจะสวยกว่านี้อีกเนาะไฟเพิ่งกับไฟข้างหลังครับ แล้วก็มีไฟความครับไฟรอบข้างบ้านนี่แหละเนาะแต่ที่รวมหลังนี้ผมนี่ถามเพิ่นว่าอยู่ประมาณ200,000ครับ200,000กว่าบาทนี่แหละประมาณหลังนี้เนาะ ครับบรรยากาศโดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ ว่ายังเห็ดมาให้แล้ว
อย่างนี้
เนี่ยพี่น้องที่สุดไหนจะ โอ้ไฟไหลไฟหลายเนาะไฟข้างข้างนี้ตรงนี้ก็มีไฟเบิดเลย
ที่ เกียร
ฝ้านี่จะเป็นระเนงครับเป็นไม้ไปเลย
จะมีห้องน้ำอยู่บ่
เป็นไม้ครับบอกนี่แหละที่เพิ่นว่า
ไปข้างนอกกันด้วย
ใส่ห้องน้ำห้องครัวก็ได้อยู่ข้างๆเปิดประตูออกมาสามารถต่อเติมได้
ไปเบื้องทาง
อันนี้ซ้ำถ้าไม่เฮ็ดกันดีเฮ็ดประมาณจะคนครับอยู่นั่น
เท่านี้แล้วครับ
เฮ็ด2-3 คนอยู่บ่
ครับ
โอ้บริษัทคนหลายนะครับเฮ็ดงานแต่ละหลังเนี่ย3-4 คนนี่แหละเฮ็ดหลายๆก็สิหลายๆที่ซื้อ
บ้านหลังนี้ผมเฮ็ด3 เดือน
นี่นะหลังไงที่ไปท่ายนี่3 เดือน โอ้
สองคนเฮ็ดสองคนครับนี่
เฮ็ด 2 คน หลังไงนี่นะ
ไปส่งคนละบ่เธอ
โอ้
เธอก็ไป
คนเฮ็ดก็บ่ได้ใช้คนหลายปานใดนะครับ
ไปส่งแล้วไปส่งแล้ว
3-4 คนเฮ็ดบ้านเป็นหลังเฮ็ดหลายคนมันก็สิหลายคนซื่อๆเนาะมันก็งานมันบ่เดิน
เรื่องก็ไปส่งแต่วันเสาร์ครับ
ใช้อยู่2 คนนี่แหละครับเนาะ เป็นยังไงก็ ฝากครับ ฝากคนหน่อยนะอายุบ้านนะครับฝากส่งให้ผมนะ
บ้านโคกค้อนครับตำบลโคกศรีอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครครับ
โอ้เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะ
เบอร์โทร 0807504773 ร้านจันไดค้าไม้เก่าครับ
โอ้ครับครับหลังนี้บ่อีกราคาหนึ่ง FC เพิ่นว่าราคาหลายปานใดครับหลัง
ตัวนี้200,000 บาทครับ
200,000 บาท
ครับ
โอ้ครับถ้าเขาอยากต่อเติมอีกเขาก็ต้องเพิ่มออกไปอีกเนาะว่าเขาจะใช้อุปกรณ์อีก
ครับผม แมนครับ
เพิ่มก็สิแล้วแต่ตาราง
ครับและตารางละ15,000ครับต่อเติมครับครับครับ
15,000 ต่อเติมนี่คือ 15,000ครับครับครับเอาเป็นยังไงกะ ฝากร้านเพิ่นไว้เลยนะครับเด้อพี่น้องที่อ่ะเป็นยังไงนี่กะ สุดท้ายนี่กะขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง FC เสี่ยบอยสุขุสุขคนนะครับเนาะอ่ะเป็นจังไดกะติดตามครับว่ามื้อนี้ผมสิไปถ่ายคอนเทนต์บ่งใดพี่น้อง FC เบิ่งบ่งใดแซ่บๆโอ้ตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วบ่หรือบ่ายแล้วเดี๋ยวนี้อ่ะผมสิได้พา ไปหาแนวอยู่ในกิจที่มันแซ่บๆเนาะครับเนาะอ่ะตลอดทางเมื่อผมพุ่นละอ่ะเป็นจังไดกะขอบคุณครับ
ครับ